โอ๊ยโทรไม่ติดเลย คุณดนุพล นี่เอาไงกันดีฉันโทรหาแบ็คบอสไม่ติดเลยเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าไอ้โฟมนั่นมันเอาข้อมูลมาจากไหน
เอาแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย
ผมว่าสถานการณ์แบบนี้ แบ็คบอสน่าจะสลัดแล้วทิ้งแล้วแหละ
เอาแล้วยังไงอะเราเอาไงกันต่ออะ
ตอนนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วแหละ
เอาฮัลโหลฮัลโหลคุณดนุพล โอ๊ยอะไรเนี่ยบ้าตัดสายทิ้งเฉยเลย โอ๊ย
ผมขอเชิญตัวคุณปรินาวีไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
คุณทัศนัย คุณช่วยฉันด้วยสิ
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งคุณก่อเรื่องเองคุณก็ต้องรับผิดชอบเอง เรื่องนี้กระทบต่อหน้าที่การงานผมมากพอแล้วคุณตำรวจ เชิญ
คุณ
ดาบ คุมตัวไปโรงพัก
ครับเชิญครับ
ขออนุญาตครับ
ไม่ไปเที่ยวด้วยกันจริงๆหรอ อุตส่าห์ผ่านเรื่องหนักมาทั้งที
ไม่เป็นไร พวกพี่ไปกันเลย เที่ยวกันให้สนุกนะ
ทำไมโฟมมันชอบมาที่นี่จังอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มันคงมารอใครสักคนมั้ง
พร้อมกันหรือยัง ไปกันเลย
ไปเลย
โอเค
ให้พี่เหรอครับ
ใช่ครับ มีคนเอามาฝากครับ
อะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะช่วยหาพ่อแม่นายเอง
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ กูคิดถึงพวกมึงว่ะ
เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม
หาคนที่คิดถึงไม่เจอเหรอ
ไม่ต้องร้อง เดี๋ยวกูจะพามึงไปตามหาคนที่มึงอยากเจอให้มึงเอง
ไอ้คริส ไอ้ปาร์ค ไอ้บิว เฮ้ย โอ้โห กูคิดถึงพวกมึงเว้ย คิดถึงเว้ย
ถึงเหมือนกันเว้ย
นี่พวกมึงจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ก็พวกกูตัวเป็นๆเลยเนี่ย
แล้วนี่มึงหายไปไหนกันมาวะ
ก็ซุ่มไงครับ ไอ้คิดมันบอกให้พวกกูไปซุ่มก่อนอะไม่งั้นจะช่วยมึงได้เหรอ
โอ้โห แสดงว่าที่ผ่านมาพวกมึงช่วยเหลือกูตลอดเลยเหรอ
ก็เออดิ เนี่ย แผนที่คริสมัน แต่ถ้าว่าถ้าเป็นเรื่องข้อมูลแล้วก็คอมอะนะ ฝีมือกูล้วนๆว่ะ
โอ้โห พวกมึงแม่ง กูขอกอดพวกมึงให้หายคิดถึงหน่อยดิวะ เฮ้ย คิดถึงนะเว้ย
กูอยู่นี่แล้ว
เออ ไปลองกันนะเว้ย
เออดิ
มึงทำนั่งเป็นพระเอก เอ็ม วี เลยว่ะ
กูไม่ทิ้งไปไหนแล้วเว้ย
คิดถึงพวกมึงนะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เออพวกกูไม่ไปไหนละพวกกูสัญญา ปล่อยดิ
เฮ้ยมึงหล่อขึ้นปะเนี่ย
เออ ไปทำอะไรมาวะ
นั่นดิ มึงบอกกูมาเลย กูจะได้พายป้ากลับไปทำหล่อมั่ง
ไม่หล่อได้ไงมึง ก็ กูเป็นดารานะเว้ย
เพื่อนกูไม่ถ่อมตัวเลย
นี่มึงเขินเหรอ
ฮะ เขินอะไร เปล่า ใครเขินวะ เออแล้ว มึงมีข้อมูลได้ไงวะ
ก็หลังจากนั้นน่ะ ที่มึงอ่ะโดนยิง กูก็รู้ว่าสักวันหนึ่งอ่ะ ก็ต้องได้เจอมึงในเวลาที่เหมาะสม กูเฝ้ามองมึงอยู่ห่างๆ คอยเก็บข้อมูล คอยเป็นห่วงมึงอยู่ห่างๆ เพราะกูรู้ว่าการที่ได้ยืนอยู่ข้างมึงตรงเนี้ยเป็นเพราะการบิดเบือนในอดีตเลย กูเลยไม่อยากเข้าไปยุ่งเหตุการณ์ต่างๆของมึงสักเท่าไหร่อะแต่ในใจกูอะอยากปกป้องมึงแทบตายเลยเว้ย
กูขอบคุณมึงมากนะเว้ย ที่คอยช่วยเหลือกูมาตลอดอะ
เออ แล้วเรื่องคดีมึงเป็นไงบ้างวะ
เรื่องทางนี้เหรอ เหมือนว่าคดีมันก็ยังไม่สิ้นสุดเท่าไหร่อ่ะ แต่นีนี่อ่ะโดนตำรวจคุมตัวที่สนามบิน ระหว่างเดินทางไปหาคุณพ่ออ่ะ แต่พ่อนางอ่ะยังไม่โดน เพราะว่าอยู่ต่างประเทศ ก็เลยติดต่อยากหน่อย ส่วนคุณปรินาวีอ่ะรู้สึกว่าตำรวจกำลังสอบสวนอยู่ แต่ยังสาวไม่ถึงตัวแบ็คบอสว่ะ ว่าข้อมูลยังไม่เพียงพอ
แบ็คบอสอะเหรอ ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นใคร เขาทั้งเป็นคนฉลาด แล้วก็มีเส้นสายมากเลยนะเว้ย
เท่าที่กูรู้อะเหรอ แบ็คบอสเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มแฮกเกอร์ข้ามชาติอะสร้างเครือข่ายเพื่อโจมตีระบบการเงิน และพยายามดูดเงินบัญชีธนาคารทั่วโลกอะกูหลงผิดเข้ามาเกี่ยวข้องว่ะ เพราะอยากได้เงินทางลัดอะแต่กูไม่คิดเลยนะเว้ย ว่าวันหนึ่งจะโดนแบ็คบอสหักหลังเล่นงานซะเองอะส่วนข้อมูลแฟลชไดรฟ์นั่นอะนะเป็นข้อมูลเครือข่าย จะมีไม่กี่คนที่รู้รหัสเข้าถึงข้อมูลอะ
แต่กูเชื่อนะ ว่าคนที่ทำผิดอ่ะ สุดท้าย ก็ต้องได้รับผิด แล้วก็ต้องโดนลงโทษ แต่ตอนเนี้ยกูขอลงโทษคนที่ทำผิดก่อนเถอะ อืม
โอ้ย กูเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ก็โทษฐานที่พวกมึงเจอกูแล้ว แต่ปล่อยให้กูรอแล้วก็คิดถึงมึงตั้งนานไง
งั้นมึงก็ต้องโดนลงโทษด้วยแล้วแหละ โทษฐานที่มึงให้กูทนคิดถึงมึงมาตั้งหลายปี มากกว่ามึงด้วยซ้ำกูเขียนจดหมายหามึงเรื่อยๆเลยนะเว้ย มึงว่ากูต้องลงโทษมึงยังไงดีวะ
มึงย้ายมาอยู่กับกูนะ กูใช้ชีวิตคนเดียวมานานแล้วอะกูอยากอยู่กับมึง กูเชื่อเรื่องกาลเวลานะ เป็นเพราะกาลเวลาทำให้เราสองคนแยกจากกัน แต่ก็เพราะเวลาทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง กูจะคอยช่วยเหลือมึง แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันนะเว้ย
ถ้างั้นเรามาใช้ชีวิตไปด้วยกันนะ
อืม คุณนะ
ยังจำวันนั้นขึ้นใจ วันที่เธอบอกลาฉันไป ตัวหนังสือที่เธอพิมพ์ทิ้งเอาไว้ ฉันยังจำได้ดี ผ่านมาก็นานหลายปี แต่ทำใจไม่ได้สักที ยังแอบนึกถึงวันที่เราเคยมี เคยมีกันและกัน คนอย่างฉัน ไม่มีไม่ดีไม่เพรียพร้อม เมื่อเธอจะไปฉันคงต้องยอม แต่เธอรู้ไหมลึกๆข้างใน ใจยังมีแต่เธอมีแต่เธอผู้เดียว ไม่มีใครมาแทนไม่มีใครของเกี่ยว เธอยังเป็นที่รักเป็นที่รักยังคงรักยังคงรักแต่เธอแค่เพียงคนเดียว ใจมันยังเรียกร้องยังคงมองหาเธอ แต่มองไปทางไหนก็คงไม่ได้เจอ ทำได้เพียงแค่ฝันในแค่นั้นได้แต่เพ้อนอน
ฮัลโหลครับ